Everyone can see we're together as we walk on by. And we fly just like birds of a feather. Tell no lie. All of the people around us, they say, can it be that close? Just let me state for the record.
มิสทิฟฟานี่และทิฟฟานี่โชว์ครับ ขอบคุณมากนะครับที่มากันในคืนวันนี้ถ้าละครเรื่องนี้สนุกแล้วก็มีคุณค่าช่วยบอกต่อด้วยนะครับ เรายังเหลืออีกสามรอบก็คือพรุ่งนี้บ่ายสองพรุ่งนี้ทุ่มครึ่งแล้วก็วันอาทิตย์บ่ายสองสำหรับใครที่ยังไม่ได้รับซีดีสำหรับฉันผู้ชายนะยะภาคหนึ่งกรุณาไปรับข้างนอกนะ แล้วถ้าเกิดใครจะซื้อไปฝากใคร ก็ซื้อได้ที่นี่เพราะเราไม่ได้ขายที่ไหนเลย และถ้าใครคิดว่าชาติหน้าเราอยากจะเกิดด้วยกันอีกนะคะทำบุญทำบุญกฐินด้วยกันแล้วกันนะครับ วันนี้ขอบคุณค่ะ
Whoa.